ไปย่างเอาลัด ย่างเอาย่างเอาย่างเอา ไปโอ้โหเออใจจนว่าตกอยู่ตีนเบิด เฮ็ดจ้างเด้อนี่
เอ้ย
สักว่าวเฉยเนาะ
ปากซี่เขาเนาะ
คืนนี่งามนะธนาคารเองนะ
อยากเงียบเหงาแน่ นี่บ่เขาเปิดเลยบ่ตัวนี้
เขายังสอนมาทันแล้ว
ยังว่าท่านได้เปิดเนาะเห็นมักสุกว่าคือว่าเปิดแล้วคือว่า
ก็เลยบอก
ธนาคาร
แล้ว
แต่ว่าคือบ่มีไผเนาะกลางคืนเนาะ อันนี้ในเมืองได้นี่พี่น้องในเมือง ใจเมืองกลางเมืองปากซี่เฮาซอยเสียนลักเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังเดินทางเนาะประมาณ 40 กิโลบ่น้อย
แม่น
ปากซี่ต่างลาง ประมาณนั้นเนาะ
แม่น
40 45รวมๆแล้วพี่น้องอันนี้กำลังเดินทางออกจากปากซี่เนาะ กำลังจะข้ามแม่น้ำเซ่พอดีพี่น้อง
หัวมิตรภาพบ่มวย
บ่อันนี้กลัว น้ำเซ่
สุพรรณวงศ์
อันไหนอันนั้นพูดทางน้ำเซ่ตกลงใส่แม่น้ำคลอง
ไอ้แสงเมื่อลำบากก่อนพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อพี่น้องกลับทักทายสบายดีเนาะ พบพอกันอีกแล้วพี่น้องมาเปิดคลิปอยู่ในรถเนาะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ออกเดินทางเนาะพี่น้องเนาะสิเดินทาง เมื่อต่างลางเฮาพี่น้องเมื่อ ซอย ไอ้น้องอยู่ทางต่างลางเฮาพุ่นแหละ บ่ได้ซอยเลย
รับจ้าง
เมื่อรับจ้างเลยเพราะว่า เห็นบินน้ำบินไผ่มาอะไรพี่น้องบินคาห้องก็มาเนาะ
ค่าไฟเดือนหนึ่งเท่าไหร่เอาไอ้แสง
ประมาณ200,000
200,000เนาะ
บางเดือนก็แสนป้ายบางเดือนก็200,000ประมาณตกอยู่ประมาณ200,000นี่แหละ
บัตรค่าห้องเนี่ย
ค่าห้อง600,000
600,000เนาะ
ใจเป็นงวดค่ะ
จ่ายเป็นงวด
งวดละ
งวดละ6เดือนเนาะประมาณ3 ล้านกว่าพี่น้องงวดหนึ่ง <laughs> ประมาณนี้พี่น้องแต่ว่ายังติดหนี้อยู่ ค่าห้องกับ ค่าเดือนน้ำเดือนนี้ก็ติดหนี้อยู่วะ
ป้าจะได้
กาซีเดินทางเมื่อบ้านต่างลางพุ่นเลยพี่น้องได้ยินว่า
หลาย
พี่น้องทางต่างลางเพิ่นดำไห้ดำหน้าเนาะ ได้ยินเพิ่นประกาศทาง Facebook ว่า รับคนงานดำหน้ารับจ้างเนาะวันละ150,000พี่น้อง
150,000
150,000ก็เอาเนาะเฮาไปซองผัวเมียเฮาก็300,000เลยเด้พี่น้อง
สองหมื่นกับ600,000
เห็นบ่ สองมื้อก็600,000โอ้เนาะๆเลยพี่น้อง
600,000นี่มีโอเลย
ฮะ
มีโอ้ยกลางคืนก็ได้เห็นบ่
กลางคืนก็ได้อีกเห็นมันก็ดำ
เออ
ไล่ชั่วโมงละเท่าไหร่อะ
กลางคืน ชั่วโมงละ 20,000
สาวะ ถ้าว่าเฮ็ดงานโอ้นี่ชั่วโมงละ20บ่
ชั่วโมงละ30ที่
จ้ะ
โอ้โหคือกัน
30เนาะ กลางคืนเฮาเฮ็ดบ่หลายเฮาเฮ็ดเอาประมาณ2ชั่วโมง3ชั่วโมงเนาะกลางคืนเนาะ
3 ชั่วโมงสองคนเหลือเท่าไหร่
แม่น
120,000แล้ว
3ชั่วโมงก็ไล่6ชั่วโมงอ่ะ2 6ก็120,000พอดี เห็นบ่เฮาก็ได้หลายเติบเลยเด้
มันละ 200
สมมุติว่า2มื้อเฮาก็ได้อยู่ประมาณ 4-5 แสนเลยเด้
อืม
โอ้สมควรได้พี่น้องเนาะพอดีจุบค่าห้องค่าน้ำค่าไฟเฮา
ไป
จอดยังนี่
ไปซื้อหมูก่อนมีบ่หมูอัน
ซีพีขอไปเบิ่งเบิ่งหนาสิมีอยู่ไป
มีได้เนาะ ไปเลือก
ห่านอันนี้นี่บ่
ใช่ไหม
ห่านสดนี่บ่ปะ
บ่ฮู้ ซื้อไป
ไปลง
ซื้อหมูไปปิ้งก่อนพี่น้อง
เฮาสิเดินทางไป บ้านต่างลางพุ่นล่ะพี่น้องแต่ หลายกิโลเติบประมาณ40กว่ากิโลเนาะ เดี๋ยวไปดำนา ซอย ครอบครัวยินดีเนาะ เห็นเพิ่นดำนาเฮาก็บ่ได้ไปซอยเนาะ ไทยก็ไปซอยไทยหน่อยนึง แล้วก็ตอนดำบ่ทันได้ไปเนาะเดี๋ยวเฮาสิไปดำนาซอยน้องๆตอนนี้มาแวะซื้อ ของกินเนาะแวะซื้อหมูซื้อ อิหยังไปปิ้งไปอิหยังนี่แหละ เดินทางค่ำนิดจังน้อยเพราะว่าน้องน้อย พาเอื้อยมาปาดเนาะเอื้อยเพิ่นเป็นอิหยังไส้ติ่งอิหยังนี่แหละอยู่โรงหมอเนาะตอนนี้เนาะ น้องน้อยก็ กลับเนาะกลับแรงมื้อนี้แหละแรงมื้อวันอังคาร มื้ออื่น เปลี่ยนกันมาเผาว่าซั่นจ้าเอื้อยเพิ่นยังบ่ทันได้ออกจากโรงหมอ โอเคพี่น้องไป เขาก็ขี่รถ ใหญ่นำน้องน้อยออกส่วนรถจักรเขาก็มอบให้เสียเพิ่งอาก้อยเนาะ <coughs> เปลี่ยนตำแหน่งให้ตำแหน่งเสียวเพิ่นเนาะ รถเสียวอาก้อยก็ยังบ่ทันได้แล้วเทื่อเพราะว่า ของเพิ่นยังมาบ่ครบเนาะ เฮาก็บ่ได้รีบร้อนหยังมีแต่ว่าให้เพิ่นให้สร้างเพิ่นเฮ็ดให้ละเอียดเนาะ ให้มันแบบคักๆโลดนะ เอ้า ซึ่งมันอย่างไรรังกันน่ะอ้ายเนาะ
บ่มีอันงะอุ้ย
ไปแวะเอาอันนั้นนำอันนั้นก็ได้นะ
ไปซื้ออยู่อันนั้น
ซื้อหยังก็ได้นะ
บ่ เด็ดเป็ดเด็ดอันนี้เอาซะ ตอนแรกเขาเอาซื้อ
มันบ่มีอี
เฮ็ดแล้วยังกินไปเกินแล้วไปอื่นเฮ็ด
กิน กินหยังก็ได้ดอก
ไหว
ไว้ <laughs> ส้นชวนก็ได้
ทางล่างเด้ มีบ่ไปโอเคพี่น้องเดี๋ยวออกเดินทางเนาะเดี๋ยวเราสิไปแวะตลาดบ้านน้องหอย ไปเบิ่งว่าสิมีหยัง พอได้ซื้อออกไปกินแลงเนาะ ตอนนี้ก็ ตะลุยมาตั้งแต่บ้านไอดอนเนาะหลักสามกันมา ตั้งแต่หน้าในเนาะสิเข้าเพื่อต่างล่าง ประมาณ หลายกิโลเติมได้เนาะหน่อย
ประมาณ
เกือบ10ผมบ่จัก
เกือบ10 7 กิโล
7 กิโลเนาะประมาณ เข้ามา เสียงเกียร์ห้อง
แอบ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 ด้วยจะสินอนตากอากาศเพราะมันสามารถนอนได้ได้อยู่ศาลาของเขา
แซวๆ อย่าฝนตกว่าที่ตอนดึกๆมันนี่ก็ส่งคือได้เบิ่งลมว่อยๆ
ฝนตกก็หอบเป็น
พระเจ้า
ฝนตกเบิ่งอาจสิบ่หอบพาแล่น
ลองเบิ่งกันที่บรรยากาศ
เนาะ ลองเบิ่งฝนตกก็ยาก ตกว่อยๆมาเบิ่งว่าครัวยังหรือบ่พี่น้องเพราะว่าเมื่อวานนี่ก็ตกหนักมื้อนี้ก็ตกอยู่วันเสาร์ เที่ยง
เสาร์เที่ยง
หัวครัว เข้าบ้านต่างๆหัวยังหรือบ่ยังเนาะครัวสะพานไม้ไผ่
แต่ว่าปีนี้แล้วมันทางบ่เปื้อนที่เปื้อนเปื้อน
เขาพูดแต่ละปีเขาสิ
มันตกฝนตกมันแห้ง น้ำก็บ่ขึ้น หัวนี่เกี่ยวจนฮอด เดือน
เนาะปกติเนาะยามนี้บ่มีแล้วเนี่ยปกติ อันนี้จนว่าเดือนเก่าเลยเนี่ย สิเข้าพรรษาในวันที่3
เดือนเก่าเลยบ่
เนาะ แต่ว่าเดือนเป็นเดือนที่8
ไม่เถอะว่า แปด
แต่ว่ามันเป็นเดือนเก่าอันนั้นแล้ว
เอ๊ะ แต่ว่าปีหนึ่งเขาก็ดูบ่ได้โดนแล้วเนาะ ข้าวเดียวหนึ่งมาจะนี้สินอน
แป๊บเดียวเลยเนี่ยหน่อย
มันเกิดอีกแล้ว
จะน้อยก็พอเดือน11เดือน12เอาอีกแล้ว เขาพรรษาอีกไว้นี่เนาะ ไปพี่น้อง
ชีวิตยังคือเก่า ไม่ได้
เดี๋ยวแล้วให้แล้วหน้าแหละ หาเวียกเฮ็ดงานทำได้เฮาได้
แม่นั่นแหละ
ไปได้บัด
ไปเลย
ครับเด้อนายจ้างทางฝั่งไทยเด้อหางานให้นี่ ครับผู้ค้านี่หาเงินหาคำ
มันสิไปอีนี้
บ่อยู่ละบาทผู้นี่พี่น้องเอ้ย
บ่ไหว
ความทุกข์ยากสิแหละ นี่ก็หอบกันมานี่ได้ยินข่าวว่าหมู่จ้างดำนานี่พี่น้องเอ้ย
เหมือนเสียหาย
ดึกดื่นที่คืนก็บ่ได้อยู่ได้นอน11โมงเลยเด้นี่ ไปนี่ก็ลงเลย น้องรัด
ไปละไว้ก่อน
น้องรัดสะดอกว่าสิลง
ว่าสิแนมเบิ่งนั่งเขาเป็นกำลังใจ
นั่งทา YouTube อยู่เทิง
เจ้ากระไทยหน้าไปสิโลกาเอา
โอ้
กระไทยวะ
น้อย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  จอดก่อนบ่
บ่เป็นหยัง
มันต่ำมาลีนี่ น้อย น้อย มันตั้มอันนั้นเอิกได้หันบางอย่างฮะ
เออเป็นหยังค่อยๆไป
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ ค่อยเด้อ
อุ้ย
โอ้ยนี่มา ตัว
โอ้
ว่าบ้านเขาเนี่ยตึม
โอ้แถวนี้เอียงอะไรเว้ย ไปไปยางเอาลัด ยางเอายางเอายางเอา ไปไปโอ้โห เออใจจุดว่ะตกอยู่ตีนเบิด
ปวดบางอย่างมันอ่อนอ่อนบางอย่างนี่เหนื่อยอยู่
ใจตกอยู่ตีนเบิดจะเป็นน้องน้อยเห็ดคัก ไปย่างย่างย่าง
ปีแปดแปด
โอ้เนาะ ใจสิขาดนำพี่น้องเอ้ย ใจตกอยู่ตีนเบิดน้อยเอ้ย วาบหลุดวางยานี่ สัตว์ไปทางขาง กลัวก็อ่อนบ่อ่อน โอ้
มันมาอ่อนด้วยนี่
อ่อนวิลึกแล้ว
ตกใจวาบหลุดวางยากู ยังสิไปอีกเขายังเคยต้นรถ เห็นได้บ่เห็นน้อยเอ้ย ตอนนี้ก็มาหอแล้วเนาะ ตัวนี้หอสุก ตัวนี้
มันกระเจหอม
ปิดแฮปปิด ปิดได้
เฮ็ดช้างเด้อนี่
โปะอยู่โปะอยู่
เออ
โปะอยู่โปะอยู่
เอ้ยเอ้ย
สักว่าวเฉยเนาะ
โอ้ย สวัสดีสวัสดี ไอ้แสงมาดำหน้า คือหากับมาอาปานนี่
ได้ยิน เจ้าลงเฟซว่ารับคนงานรับจ้างวันละ 150,000
บ่ได้รับแล้วหันหมู่ตัวเองหันให้กินข้าวซื่อๆ
150,000 150,000โอ้หมู่ตัวเองก็เนาะ
โอ้
150,000 150,000สองคนยังมาสองผัวเมียก็ 300,000
โอ้ ย ให้กินข้าวห้องแอร์กันให้เนาะอันนี้
เอานอนนอกก็ได้เด้อ
เออเดี๋ยวให้นอนดูใส่กันเจ้ารับจ้า
มาหอดเลยพี่น้องบ่ได้บอกเด้อนี่
บ่ได้บอกแกของหูละ
โอ้ดิใช้
เอา
มันน้อยๆบอก
มือนี่นะอยู่น้ำคอนี้น่าจะได้บอกไม่ใช่
นี่นะก็บอกว่าจะสิมา เฮ้ย
แล้วบ่
ยังหลาย
เพราะนั้นว่าอันนั้นได้พี่น้องแต่บิด Khamseng ว่าสิมาแต่มื้อวานมื้อซืนพุ่นแหละเพิ่นว่าประมาณวันพฤหัสเพิ่นสิลงดำนาเนาะ
โอ้ขวาลงสตอรี่อยู่จะบ่เบิ่งสตอรี่ข่อย
เบิ่งอยู่
ว่าข่อยดำนะ
ก็คิดว่าหน้าหมู่เจ้า
มันหนา
เจ้าลงมีเจ้าไปตอนนั้นเจ้าก็ว่าดำหน้าหมู่ดำหน้าอันนั้น
ดำหน้าตัวเองหอน
เฮาก็คิดว่าดำหน้าหมู่เนาะ เพิ่นว่าเพิ่นสิลงวันพฤหัสแต่ว่ามื้อนี้วันค้านเลย
แน่บ่เบิ่งคลิปข่อย มันจะบ่เบิ่งคลิปข่อย
ก็เลยมาดำหน้าอัน
สิมาจักมื้อนี่ จนแล้ววะ
มื้ออื่นก็มื้อ
เอา
มื้ออื่นต้นสิช่วยก็มื้อ
อยู่ห้องร้ายมาดินพี่เดี๋ยวมันจึงดีเนาะพอได้มีคลิปถ่ายนำกันจังม่วน
ไม่เอียงสมาเก่าเด้ออยู่หนุ่มฮะ
คือบ่ส่วนไอ้เผิงมานำ เป็นขี้กาด คือบ่ส่วนไอ้เผิงมานำแล้วบ่มาวะ
มาอยู่
ฟังเบิ่งมืออื่นฮะ
แล้วสิมาอยู่บ่ ฟังเบิ่งอีกแล้ว <laughs> ฟังเบิ่งเข้ากับบ่มา
กินยังแรงนี่
กินข้าวแล้วบ่
ยังบ่ทันกินข้าวเด้อ
เดี๋ยวข่อยเฮ็ดแล้วข่อยเฮ็ดอันน่ะสู่กินปฏิมามามาพี่เขามาใกล้ๆสิ เดี๋ยวสิแต่งเครื่องสู่กิน
น้องน้อยเฮ็ดหยังอันนั้นก็หมอได้
ดีแล้วมีคนที่นี่ว่าจะสิมา
ถูกมี
โอ้ว่าจะสิมาก็ได้เฮ็ดของกินว่า
ซา
ข่อยได้เฮ็ดเองนี่
บ่กินดอกซาไป
จะเฮ็ด
ฝีมือข่อย
บ่กินดอกไปซื้อมีมาลวกไว้ครับไป
ไม่ใช่
ผัดกะเพราแซ่บแซ่บนะแสง
ไปกับเผาอีหยังนี่
ผัดกะเพราหมู
อ่า
แต่งเพื่อเจ้าได้นี่เนาะ
บ่ได้ฮู้ว่าข้อยสิมาซะมันสิแต่งชุด
น้อยๆว้าวยังว่าเจ้าสิมาอะนะก็เลย แต่งเอาบ่วงมานะไอ้แสง
มาว่าที่ผัดกะเพรากินกับข้าวเหนียว
ขอยบ่กินกับหุงเด้อข่อย
เฮ้ยอันนี้ดีหันสุก
ขอยบ่กินกับหุงเด้อตัวเก่าใส่ตัวเก่าได้บ่ ใส่ตัวใหม่ดีกว่าเนาะ เดี๋ยว FC สิวะให้แขกกินตัวเก่า
ให้แขกกินกันเหมือนเสือ
อ้าว
โอ้สบายดี
สวัสดี
ได้คนหางานซอยแล้ว
ได้ไหนเสียเราจมห้าอยู่
แน่นอน
เฮ้ยก็เลยเอ้ยไปดีกว่าเว้ย
เออ
ไปทำหน้ารับจ้างก่อน
กินข้าวแล้วบ่
เอา
ยังเด้อ
กินอะไรกินข้าวพอดี
กินกินกิน กินโลดกินโลด
กินข้างนอกก็ได้
ย่อไปเนาะเอ้ยเอาย่อไปที่เฮ้ย
เออ
กินข้าวอันนี้กับข้าวเหนียว
เสียงก็ทำมา
เว้น
บ่ได้
แล้ว โอ้ยมันบ่ค่อยได้ดำบ่ค่อยมีแต่ขากับไทย ไปแล้วจ้ะ
เออมันเจ้าเลย
มือไปแล้วจ้ะมือ เอาเมืองแล้วมืออื่น
อื่นเหรอ แล้วผู้หญิงทักทักบอก
มา จุดท้ายให้เอามาสิ
เขาบ่ได้
มาพี่น้องตอนหับไอ้แสงเนาะเพิ่นมาดำหน้าซอยมื้อนี้
เมื่อย
เป็นวัดเฮ้ย
โอ้เพิ่นสิมาเฮาก็เลยพัดอันนี้เผื่อไว้
บ่แม่นดอก
ได้ ตอนนี้ก็
โอ้หนาใสเนาะ
ให้กระถ่วงเฮ้ย
หนาใสเนาะน่ะบ่าว
ให้กระถ่วงว่านะ
คิมเถื่อนแน่ๆนี่ฮะ
ขิมเถื่อน
อื่นเศร้า
ใช่อีหลี
ไปกดซิวออกมันยังบ่มีซิวขึ้นเนาะ
เออ
เออ ดีดี
กดแล้วก็มา
ตอนกดพร้อมข่อยหั่นตะวะ
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
เขา
มาเด้อพี่น้องเบิ่งลอง 0.5 เดือนก่อน
ผัดกะเพราหมูกินกับข้าวเหนียวพี่น้อง
กินไปอย่าบ่นอย่าบ่น มีให้กินก็กิน
เออกินอะไร
อยู่ห้องจะหาจะกินยัง อยู่ห้องจะหาจะบ่มี ตีตน กินแต่ตบมี่
กินมากมึงอย่าง
แวะเฮือนในดอนบ่
เอาไปยัง ที่บ้านนั่นแหละ
4 3 โมง
3-4 โมง
3-4 โมงไป
มา4 โมง
มื้ออื่นลุกแต่เช้าเลยเด้อ
ฮะ
ลงดำหน้า
ไอ้อยู่บ่ได้มาดำหน้าเลยเด้อเว้ย
เออมาดำหน้าอะไรจ้ะ
เดี๋ยวอยู่ว่าให้ส่ง
มาแล้วยังน้อยหนึ่งเขาขึ้นก่อน <laughs> เขามาดำซอย ลูกน้องมึงเห็นแล้วเที่ยวแต่ย่างเที่ยวแต่ย่างอยู่มึงบอกมาคุบมา
มื้อแล้วอยู่บ่
อื่นแล้วยังไงพอดี
มาดำไว้อยู่ได้เลย
แกอายุมืออื่นฮะ
มาดำไว้เนี่ยประมาณแสน
มีแต่หัวอีเกแม่นบ่
เออ
นี่บ่สุก
ฮะ
มีแต่
ถ้าดำไว้นี่ต้อง180,000บ่ปกติ150,000
เออหายจะด้วยนะ
ใช่
ถ่อมสองสุด
ทำบ่ได้กินข้าว
แม่นบ่
เอาเลิกแล้ว
เลิกแล้วบ่ เลิกมือว่านนี่
ฮะโอ้
เลิกเมื่อวาน
เลยแต่
ก็ดีแล้วฉันเนาะ
ไหนมานะ
อืม
ตกบ่หลายปานใด
กินน้ำแน่น่ะ
จะเอาแบบได้จะคือว่าเลิกแล้ว ก็หมกเลย
จะสู้ไปสร้างไม่อย่างสู้ของยา
สิได้สั่งยัง
จนน้ำบ้านบ่
ให้บอกเรื่องซื้อแบบสีมาอันซื้อมาอยู่บ่
บ่ได้ซื้อแล้ว
ไปซื้อซ้
คือจะท่อมแล้วจะว่าซื้อท่อม
ำว่าหนาเขาบ่ได้ว่าเด้อ
เอ้าพี่น้องก็สิบ่มีหยังหลายเนาะ มื้อนี้ก็เป็นการเดินทางมา บ้านต่างล่างพี่น้องมื้ออื่นพุ่นแหละจักสิดำหน้าเนาะ
เราสิพาเพิ่นลุกแต่เช้าเลยพี่น้อง
ดำหน้าทำช่วยๆจะเมื่อเนาะเนาะ
โอ้
ดำ
7-8 โมงยังเมื่อ
ค่าแอร์ก็เปลืองไฟอีก กินข้าวก็กินเอาว่าซะ
ฮะ ทำมาเหลือ
มันติหา เมนูอาหารก็บักดีๆมันผัดกะเพราโอ้โห
พูด กะเพรามันก็ข้าวเหนียว
เฮ็ดเองอ้าวกินหั่นแล้ว
ดำหน้าแข่งกันละมื่นเนาะ
เออ
ใครแพ้มีอันนั้นเด้อ
เห็นยัง
มีกฎเด้อ ตามเอามือ
เออ บดีคว้าลงขี้ต้มเนาะสิวขึ้นนะเนี่ย <laughs> สิวขึ้นเต็มเลยเนี่ย กิน
กดมันลง
ขี้ต้มหลาย
โอเคพี่น้องกลับมาเข้าจากเด้อขอบใจบ่าวซุกเนาะ ที่เฮ็ดอัน เขากินไว้ท่า
มันเหลือเลยว่ะ
บ่แสบความมุ้ยคนกินเหนียวก็เหลือ
มันรสแสบว่าเขาก็ได้กินมาเวิร์ด
อันขอกันคลิปหน้าเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยจะได้ขอขอบใจไอ้คำแสง
คัน เว้าในนามแบบคนบ่รู้จักนี่
อือหือ
อย่าเฮ็ดจักเทื่อ
แม่นบ่ โอ้ยขอเฮ็ดสุดฝีมือ แกะขี้ดังใส่น้ำไหล
แสบอยู่ โอ้ย
มันจาง
จะบอกเรามันอยากเค็ม
ตอนน่ะมันจางเลยคนได้แกะขี้ดังใส่
คันว่าในนามหมู่คู่ก็พอกินอยู่
อืม
บ๊ายบายพี่น้องสบายดี
บ๊ายบายเด้อ